โอ้โหทุกคนนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะครับ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ โดยเฉพาะชาวจีนและก็ชาวไต้หวันนะครับมาเยอะนะครับและก็ชาวฮ่องกงนะครับ วันนี้ทางวัดก็เลยได้ ขยาย ที่เช่าวัตถุมงคลเพิ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมนะครับว่ามีที่ไหนบ้างนะครับ และมีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ นี่ก็เป็นตู้วัตถุมงคลอีกด้านของทางวัดปากน้ำภาษีเจริญนะทุกคน ตรงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับและก็มาเช่าบูชากัน เขาศรัทธาจริงๆนะครับสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับโดยเฉพาะชาวจีนและก็ชาวฮ่องกงไต้หวันนะครับ จะแห่มาเช่ากันเยอะเลยนะครับ จะอยู่อีกด้านนะครับไม่ใช่ด้านที่ผมเคยพาทุกคนไปนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมนะครับว่าที่ใหม่ๆ ของทางวัด ตั้งไว้จุดไหนบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสมาวัดปากน้ำจะได้มาเช่าถูกนะครับ สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก โอ้ทุกคนผมมาทีไรก็ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ มากี่รอบกี่รอบศรัทธา ที่มีต่อหลวงพ่อสดนี่ ไม่เคยผ่อนเลยนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาวไทย ที่ผมกลับมาวัดปากน้ำอีกวันนี้ก็ อยากจะพาทุกคนนะครับมาที่ ตู้วัตถุมงคลใหม่ๆนะครับที่ทางวัดปากน้ำนะครับ มาตั้งไว้อีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่า มีชาวต่างชาติ มาเยอะนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เหมือนเป็นการต้อนรับชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าวัตถุมงคล ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนชาวไต้หวันและก็ฮ่องกง จะนิยมมากนะครับ คือเขาจะเช่าบูชาด้วยความศรัทธานะทุกคน ดูดูนักท่องเที่ยวเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ น่าชื่นใจมากนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับ ที่นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปนะครับ โอ้เดี๋ยวผมพาชมวัตถุมงคลนะครับสวยๆนะครับของทางวัดปากน้ำนะครับ สวยมากนะครับ มีทั้งแบบเลี่ยมกรอบนะครับ นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับเนี่ย โอ้ นี่ครับราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับด้านล่างนะครับ องค์เล็กๆนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เป็น รูป หลวงพ่อสดนะครับ ด้านล่างก็เก้าสิบเก้านะครับยังไม่เลี่ยมนะครับเก้าสิบเก้า เลี่ยมแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ นี่ครับทุกคน องค์ละห้าร้อยนะครับ สวยมากนะครับ มีทั้งแบบ เลี่ยมและแบบไม่เลี่ยมนะครับเลี่ยมแล้วก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แล้วนี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อสดนะครับ เป็นรูปยืนนะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แบบนั่งสมาธินี่ สองพันห้าร้อย นะทุกคน แล้วก็ อันนี้เป็นพระ ธรรมกาย หกพันห้าร้อย นะครับ องค์ใหญ่นี้ก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี น้ำเต้านะครับหนึ่งร้อยนะครับ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็พระธรรมกาย สองพันห้าร้อย นี่ครับ นี่เนื้อนี้ สองพันห้าร้อย นะครับโอ้สวยมากนะครับ นี่ครับแบบยังไม่เลี่ยมนี่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ ตั้งอยู่ ด้านหน้าพระองค์ใหญ่นะทุกคน ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ มาเช่าบูชากันเยอะเลยนะทุกคน นี่คือสิ่ง ที่เราเห็นแล้วก็ดีใจนะครับ ดีใจที่ชาวต่างชาติ ไม่ใช่แค่มา เที่ยวชมความสวยงามของทางวัดปากน้ำนะครับ เขาศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อสดจริงๆนะครับ คือเขามากราบขอพรแล้ว เขากลับไปประเทศ แล้วธุรกิจและ การงานเขาดีขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกปากต่อปากนะทุกคน นี่ก็คือความศรัทธาจริงๆนะครับ นี่ครับด้านนี้ใครจะมาทำสังฆทานก็ได้นะครับ นี่ หลวงพ่อท่านก็ มานั่งโปรดนักท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ ส่วนด้านใน ที่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสดก็มีตู้วัตถุมงคลตามปกตินะทุกคน คือมีพระสมเด็จนะครับ ก็มีตามปกติ แต่วันนี้ที่มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมก็คือ ที่ตั้ง ที่ตั้งใหม่นะครับ ของ วัตถุมงคลหลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำนะครับ โอ้ด้านโน้นครับ ด้านโน้นเขาก็ ทำรูปเหมือนหลวงพ่อสดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ทุกคนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอถวายต้อนรับพุทธบุตรธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ รูปนะครับ นี่ครับวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้ก็มีนะครับนี่ก็ มีน้ำเต้าดูดซับลูกละร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ก็มีรูปหล่อหลวงพ่อสดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยนะครับ เหรียญก็จะเหมือนด้านนอกนะครับ เหรียญจะแบบเดียวกันกับที่ผมถ่ายให้ชมนะครับ นี่ก็มี ห้าร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็มีรูปเหมือน หลวงพ่อสดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดนะครับอยู่ ริมน้ำนะครับสำหรับวัตถุมงคลของ หลวงพ่อสด วัดปากน้ำนะครับ ดูทุกคนนักท่องเที่ยวมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ดูจากรองเท้าทุกคน เยอะมากนะครับ ผมมาวันนี้ไม่ได้ตรงกับวันหยุดนะครับ แต่นักท่องเที่ยวและก็คนไทยมาเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ศรัทธาหลวงพ่อสดมาก นี้ผมจะพาเข้ามาด้านในนะครับ ตรงที่ผมเคยพาทุกคนมาบ่อยนะครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน วันอาทิตย์หรือว่าวันหยุดนี่ ตรงนี้แน่นเลยนะครับ นี่เราก็จะมากราบขอพรตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสดนะครับ ที่เรามาปิดทองนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลที่ผมเคยมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมบ่อยนะครับ ก็จะมีรุ่นเจ็ด และก็รุ่นหก รุ่นห้านะครับ ที่เหลืออยู่นะครับ มีรุ่นเก้านะครับ ราคาก็รุ่นเจ็ด แบบเลี่ยมก็สี่ร้อย ถ้ายังไม่เลี่ยมก็สองร้อย แล้วก็มีรุ่นแปดนะครับ มีรุ่นหก รุ่นหกนะครับ ขออภัยนะครับ รุ่นหก แปดร้อยนะครับ ยังไม่เลี่ยมนี่ห้าร้อยนะครับ ส่วนรุ่นห้า รุ่นห้านี่สามร้อยนะครับ ถ้าเลี่ยมแล้วก็ห้า หกร้อยนะครับ มีรุ่นเก้า ห้าร้อยนะครับ รุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่นะครับพี่ แล้ววัตถุมงคลอื่นๆก็ยังมีนะครับนี่ มีที่ห้อยหน้ารถมีน้ำเต้านะครับ มีเหรียญแล้วก็รูปหล่อเหมือน มีจี้ลูกแก้ว ก็มีน้ำเต้าสองร้อยห้าสิบ จี้ลูกแก้วร้อยห้าสิบ รูปหล่อนี่ร้อยหนึ่งนะครับ ตั้งหน้ารถนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ นี้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยนะตรงนี้นะครับ ด้านในก็มีนะครับ นี่ก็คือความ ศรัทธานะครับ ที่มี ต่อองค์หลวง พ่อสดนะครับ วัดปากน้ำนะครับ ซึ่งผมว่าไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ แปลกมากนะครับ คือผู้คนมาไม่ได้ขาดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยนะครับ ทั้งชาวไทย ชาวต่างประเทศนะครับ ที่มีศรัทธาต่อองค์หลวงพ่อสดนะครับ วันนี้ผม ก็ ไม่ได้ไปถ่าย ให้ชมที่อื่นนะครับ เจดีย์ผมก็มาบ่อยนะครับ แล้วก็ลงบ่อยนะครับ แต่วันนี้ มาเพื่อถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นว่า ศรัทธาหลวงพ่อสดนี่ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับ ใครมีโอกาสได้มา ก็อย่าลืม แวะมากราบขอพร องค์หลวงพ่อสดได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ